มาดูชาวเน็ตว่ายังไง หลังข่าวณเดชน์ แต้วณฐพร ลมหวนจับคู่ มีกระแสข่าวรายงานถึงละครเรื่องใหม่ของวิกสามพระรามสี่ กับการคืนจอกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่พระนางที่แฟนๆรอคอย ณเดชน์ คูกิมิยะ และแต้วณฐพร เตมีรักษ์ ในละครรีเมค กาญพฤษณา บทประพันธ์ อาลีตา ผลงานการสร้างโดยผู้จัดละครสองเสน่หา กาญกฤษณาเคยสร้างมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ออกอากาศทางช่องสาม นำแสดงโดยแซมยุรนันท์ และแหม่มจินตลา เล่าเรื่องราวความรักความแค้น ความเกลียดชัง ที่มีพลังผลักดันให้คนสามารถทำทุกสิ่งได้ตามปรารถนา ระหว่างกฤษณา หญิงสาวที่มีนิสัยสดใสร่าเริง แต่งตัวเปรี้ยวทันสมัย รักความยุติธรรม และมีความมั่นใจในตัวเองสูง และกานเพชร ชายหนุ่มที่รักน้องสาวยิ่งกว่าชีวิต ด้านแฟนๆ ออกอาการตื่นเต้นทันที แห่คอมเมนต์ถล่มทลาย เช่น ถ้าจริงตามข่าว รอดูณเดชน์แต้วค่ะ มือดีทั้งคู่ รอดูคู่นี้ดีใจที่ได้กลับมาเจอกัน เฉยๆ ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นใดๆ กับการจับคู่ณเดชน์แต้ว กลุ่มตัวท็อป วนวูบ คู่เดิมๆ คนโน้นคู่คนนี้ คนนี้คู่คนโน้น วนๆอยู่แต่ในกลุ่มไม่กี่คนเนาะ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย